พอดีเห็นเลนส์ของ Panasonic ที่เป็นตัว Full Frame อะออกมาใหม่เป็นเลนส์ Travel Zoom ระยะ 28-200 Macro OIS OIS คืออะไรนะครับ เป็นเลนส์ที่มีกันสั่นในตัวOIS ก็คือเป็นเลนส์ที่มีกันสั่นในตัวของพานานะครับ Macro ก็คือเป็นเลนส์ที่สามารถโฟกัสได้ใกล้นะครับ สามารถเอาเลนส์เนี่ยเข้าไปจ่อโฟกัสวัตถุได้ใกล้นะครับ ส่วนระยะ 28-200 ต้องบอกว่าครอบคลุมมากๆนะครับ ใช้ท่องเที่ยวตัวเดียวจบแน่นอนนะครับนะฮะตัวนี้น้ำหนักก็เบามากนะ 400 รู้สึกจะ 400 ต้นๆ 413 หรือ 10 เท่าไหร่นี่แหละนะครับ เบามาก แต่บังเอิญผมเหลือบไปเห็นค่า f stop หรือค่ารูรับแสง 4 เริ่มต้นที่ 4 ลากไปถึง 7.1 ตัวนี้ F ไหลนะครับ F ไหลนะ ด้วยความที่มันเป็นตัวเล็กด้วยแหละ ด้วยความที่มันน้ำหนักเบาด้วยแหละ ด้วยความมีกันสั่น แล้วก็ <laughs> ด้วยความเป็น macro คือมันใส่ฟังก์ชันไปเยอะ ด้วยเหตุนี้เองมันก็เลยทำให้ค่า f stop ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไหลไปถึง 7.1 ทีนี้ก็เกิดข้อสงสัยว่ามันจะมีปัญหาหรือเปล่าในเรื่องของการถ่ายในที่แสงน้อย หรือการใช้speed shutter สูงๆ เช่นถ่ายกีฬาเนี่ยครับ เวลาคุณซูมไป ถ้าเกิดคุณซูมสุดเนี่ย F คุณจะไหลไปถึง 7.1 แล้วถ้าคุณใช้ speed shutter สูง แน่นอนค่า ISO เนี่ยนะครับ ก็จะต้องสูงขึ้นไปด้วย นั่นก็อาจจะทำให้มันเกิด noise หรือว่าจุดรบกวนในภาพได้นะครับ ง่ายขึ้น ทีนี้ถามว่าชอบไหม ผมก็มองว่ามันดีแหละ มันเป็นเลนส์ที่เป็นช่วงของเขาเรียกว่าอะไรอะสารพัดประโยชน์นะครับ ของค่ายพานา แต่บังเอิญไม่ได้ <coughs> กลับบ้าน ไม่ได้กลับไปเล่นค่ายนี้นานแล้ว ก็เลยเฉยๆกับมันซะมากกว่า แต่ถ้าใครที่เล่นPanasonic L Mount Full Frame อยู่นะครับ ก็ไปหามาลองกันได้ ผมว่าก็ถ่ายสนุกดีนะครับ ได้ระยะ 28-200 แล้วก็ได้มาโครด้วยนะครับ รู้สึกจะ 14 เซนนะฮะ 14 เซนจากระนาบเซ็นเซอร์ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจ่อเข้าไปเหอะมันใกล้มากๆเลย แล้วคุณยังได้กันสั่นด้วยนะครับ OIS เบาด้วย 415 หรือ 13 เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้นะ แต่บังเอิญ Sony ที่ใช้อยู่ปัจจุบันของผมเนี่ยนะครับ ผมก็มีเลนส์ Travel Zoom ที่จะเอาไปเทียบเคียงกับตัวนี้ แล้วก็รู้สึกว่าจะประทับใจมากกว่าเจ้าตัวพานาอีกนะ วันนี้ก็เลยหยิบตัวนี้ขึ้นมาครับ ในมือผมตรงนี้นะครับ นี่คือ เลนส์ Tamron นะครับ Tamron ระยะ 28-200 เท่ากันเลย เท่ากันกับพานาเป๊ะเลย แต่สิ่งที่ต่างคืออะไร สิ่งที่ต่างมาพูดถึง ข้อที่มันดีกว่านะครับ คือค่า f เนี่ยรูรับแสงเนี่ยมันกว้างกว่าครับนะของพานา f4 ใช่ไหมแต่เจ้าตัวเนี้ย 2.8 นะฮะ 2.8 และก็ไปถึงสุดแค่ 5.6 เท่านั้น โอ้โห พานาล่อไป 7.1 นะครับ แต่ Tamron ตัวนี้นะครับ 2.8 ถึง 5.6 นะครับผม เพราะฉะนั้น การที่คุณซูมสุดกระบอก 5.6 f 5.6 เนี่ย ใช้ speed shutter สูงๆสักนิดนึง ISO คุณอาจจะไม่สูงเท่า 7.1 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าได้เปรียบเรื่องของ แสงนะครับ ได้แสงที่เยอะกว่านะฮะ ไม่ว่าจะเป็น ระยะ 28 คุณก็ได้แสงไป 2.8 ได้กว้างกว่า 4 แน่นอนนะครับผม นี่เนี่ยคือเลนส์ที่ผมคิดว่านะ มันน่าจะเป็นเลนส์ที่เวลาคุณไปท่องเที่ยวที่ประเทศต่างๆ ตามต่างประเทศอ่ะ แล้วคุณอยากจะพกเลนส์ถ่ายภาพ 1 ตัว ย้ำว่าถ้าเกิดว่าทริปนี้อยากจะพก 1 ตัวเท่านั้นเอาไปถ่ายภาพนะครับ ย้ำว่าเอาไปถ่ายภาพนะ ผมแนะนำตัวนี้ เพราะว่าช่วงมันทั้ง ได้ครบอะครับ ได้ wide ได้ normal นะฮะ ได้ tele คุณถ่ายภาพสนุกแน่นอนนะครับ ติดอยู่อย่างเดียวเวลาคุณถือ vlog หรือว่าคุณทำวิดีโอ vlog ถ่ายเซลฟี่อาจจะมีปัญหาในระยะ 28 อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเน้นถ่ายภาพนะ คุณพกตัวนี้ ไปถ่ายภาพ แล้วก็พก action cam ดีๆ ไปสักตัวหนึ่งเพื่อถ่าย vlog ผมว่าเหมาะมาก ตัวนี้เก็บ B roll ไปครับนะฮะ A roll คุณก็ถ่าย vlog ไปนะครับ ตัวนี้ เป็นช็อตที่คุณจะเจาะนู่นเจาะนี่ Panasonic บอกว่า Panasonic ออกตัวนั้นอ่ะ 28-200 เป็นเลนส์ macro ซึ่งโฟกัสได้ 14 มิลลิเมตร แต่ Tamron ไม่เคยเคลมว่าตัวนี้เป็นเลนส์ macro แต่คุณดูไหมครับว่า minimum focus เนี่ย หรือว่าระยะโฟกัสใกล้สุดมันกี่เซน ตัวนี้โฟกัสที่ 18 เซน ไม่ได้ขี้เหร่ นะครับ คุณจ่อเข้าไปได้นะครับ 18 เซนติเมตรจากระนาบเซนเซอร์ นะครับ เกือบจะเป็น macro เท่าพานาไปแล้วห่างกันแค่ 4 เซนเองนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แย่ ทีเนี้ยสิ่งที่มันสู้พานาไม่ได้คืออะไร นะครับ อย่างที่รู้กัน OIS พานามีตัวนี้ไม่มีกันสั่นในตัวเลนส์นะครับ แต่กล้องปัจจุบันถ้าเกิดคุณใช้กล้องยุคใหม่ๆนะครับ มันจะมีการสั่นในตัว body อยู่แล้วนะครับนะฮะ อย่างสมมติอย่างตัว A7C Mark II ที่ใช้ถ่ายคลิปตอนนี้ก็มีการสั่นถึงเท่าไหร่นะ 7 step หรือเปล่า 7 step นะครับโซนี่เขาจะเรียกว่าเป็น step จะไม่ใช่ stop เหมือนค่ายอื่นนะครับผมนะฮะ อย่างA7C ตัวเก่าผมจำไม่ได้ถ้าเกิดว่าผม ตอบไม่ผิดก็คือ 5 5.5 step ประมาณนั้น ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการถือถ่ายนะฮะในการซูม 200 เนี่ยนะครับคุณถือได้เลย คุณถืออาจจะมีอาการแบบว่า shake นิดๆนะครับหน่อยๆ แต่ถามว่าถือได้ไหมถือได้นะครับผมสมัยนี้ตัว body กล้องมันพัฒนาไปมากไปแล้วนะครับ ไม่เหมือน สมัยก่อนที่มันไม่มีการสั่นในตัวกล้องถูกไหมเวลาจะใช้มันก็สะดวกกันแหละครับนะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีการสั่นเหมือนพานานะ แต่ผมมองว่ามันใช้งานได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวพานามี weather seal หรือเปล่า ผมว่าน่าจะมีแหละ เพราะว่าเลนส์ยุคใหม่ มันก็มี weather seal กันเกือบหมดแหละครับ ซึ่ง Tamron ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมี weather seal การละอองน้ำการ ละอองฝุ่นนะครับ แล้วก็สภาวะอากาศที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นฝนอย่างเงี้ย ตัวนี้มี weather seal ที่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ในสภาวะอากาศแบบสมบุกสมบันอ่ะเอาไปลุยได้ ตัวนี้ลุยได้เลยครับนะครับ ใช้บวกกับ body กล้องที่มี weather seal นะ ก็สามารถใช้ไปลุยได้ตามที่ต่างๆ นี่แหละครับคือประโยชน์ของเจ้าเลนส์ผมเรียกว่า travel zoom นะครับ หรือว่าเลนส์ท่องเที่ยวที่ซูมได้นะครับผมระยะมันกว้างมากเลยนะ 28-200 แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย ใครที่มีทริปท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ก็แนะนำเลยตัวนี้ใช้ไปถ่ายภาพก็เหมาะมากครับอ่ะวันนี้เท่านี้พอแล้วกันครับ หอมปากหอมคอนะฮะกับปะป๊าหมูนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะพูดคุยนะครับ ผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ ฝากติดตาม Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปแล้ว สวัสดีครับ